เวทีกับคอลเลกชันใหม่ในฉลองครบรอบ10
ใช่
ปี
ค่ะ ก็ดีใจกับคุณโมด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้ขวัญมาเป็นเกียรติในงานของ Silhouette ด้วย แล้วก็เราก็เหมือนเป็นแฟนคลับของเขาคนนึง
อืม
แล้วก็มีดูแลเสื้อผ้าให้กันอยู่แล้ว
อืม
อย่างเงี้ยวันนี้ก็มาเป็น support ซึ่งกันและกันค่ะ
อืมสิ้นปีมีแฟนยัง ตรงๆเลย
<laughs>
แบบนี้เลย
ไม่มีแฟนมารับสมัครหาแฟน
อุ้ยสวยอย่างเราต้องเปิดรับสมัครเลย
เอาสวยแบบนี้ต้องเลือก
เออ
เออ
สเปคยังเหมือนเดิมไหมครับพี่ขวัญ
ค่ะ
สเปค
สเปคเหมือนเดิมยังไม่ลดค่ะใช่
ทำไมอ่ะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
เราไม่มี hard sell หน่อยเหรอ
ขอไปข้อๆหน่อยขอไปข้อๆหน่อย
เออ
มาตรฐานของเรา
ไม่ hard sell ก็คนไหนที่ไม่ใช่ก็ตัดออก
อ่
เออ
เป็นผู้หญิงที่ตัดเก่งก็เลยอยู่คนเดียว
า ไม่เหนื่อยหรอเพราะมันตัดออกไปเยอะๆอ่ะ
ไม่เหนื่อยสนุกดีอยู่คนเดียวมันจะทำให้ตัวเราแข็งแรงเป็นผู้หญิงที่
อืม
tough มาก
ก็แสดงว่า
อืม
แต่มันไม่เหลือใครก็ได้ใช่ไหม
ตอนนี้คนที่เออโอ้โห
อะไรนะ
ถ้าตัดออกจนหมดจนไม่เหลือ
ชีวิตมันก็ไม่ได้เศร้าขนาดไม่เหลือใคร
มีความรู้สึกเหงาไหมแบบอยากมีคนข้างกาย
เออ
ชีวิตไม่เหงาเลยค่ะ ลองทำธุรกิจดู
นี
เราตื่นมาเราจะไม่มีความว่าเหงาเลย
เออ่
เราจะคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำโปรโมชั่นอะไรให้ลูกค้าดีนะเราจะขายของยังไงดีนะ
เออ
ชีวิตไม่มีคำว่าเหงา
แต่ธุรกิจเราขึ้นชื่อมีแต่ปัญหานะหมายถึงว่ามีแต่ให้เราแก้ทุกวันนะเออ
ใช่ ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่เราดูแลลูกค้าซึ่งกันและกัน แล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นสิ่งที่ขวัญ proud to present ด้วยในการที่แบบหนูทำ product ออกมาใหม่ โดยการที่ตอบโจทย์ให้กับน้องๆ บางคนที่อาจจะคิดว่าเอื้อมไม่ถึงลิปสติกของพี่ขวัญหนูต้องเก็บตังค์อันนี้หนูก็ทำราคาใหม่มาให้น้องๆเด็กๆแล้ว 199
โอ้ตีตลาดอย่างนี้เลยเหรอ
หนูเก่งไหม
เออดูเอาทุกทางเลยนะ
เก่งมาก
หนูต้องขอบคุณโรงงานด้วยที่ไม่ปิดโรงงานหนีหนู
เออ
คือเขาก็แบบช่วยขวัญเต็มที่เพราะว่าเราเอาคุณภาพเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ขวัญมีธุรกิจในมือกี่อันแล้วแม่บ้านอ่ะ
หนู ตัดหมดเลยค่ะ เหลือแค่อย่างเดียวก็คือเป็นเครื่องสำอาง cosmetic
เอาแล้วอย่างอื่นที่เคยเปิดมา
ไม่ทำแล้ว
เอา
อืม
แม่บ้าน
เชิด อ๋อไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
ร้านทำเล็บ
หนูแม่บ้านหนูไม่ทำตั้งแต่จบโควิดแล้วค่ะ เพราะว่าที่เราเริ่มต้นทำคือเราช่วยคนเนาะพอตอนหลังที่เขาทุกคนเริ่มอยู่ตัวกันแล้วหนูก็ส่งมอบแม่บ้านให้กับองค์กรแต่ละหน่วยงาน
อ่าอ่า อ่า อ่า
ก็ให้เขาอยู่ดูแลกันไป ก็ถือว่าปิดจ็อบ
ที่เลิกทำนี้ไม่ได้มีเหตุอันใดอะไรใช่ไหมเลิกเฉยๆมีปัญหา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าเราทำหลายอย่างทำเยอะ
อ่า
อ่า
มาก แล้วก็ขวัญทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคัดเลือกในสิ่งที่เราชอบที่สุด
อ่า อ่าขวัญกลัวคนงงไหมคะนักธุรกิจสาวท่านหนึ่งเปิดแล้วปิดปิดเปิดแล้วเปิดปิดปิด
ขวัญว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าเราต้องทำทุกอย่างเพื่อรักษาโอกาส
อืม
พอเรามีโอกาสเสร็จแล้ว เราจะต้องไขว่คว้าเอาไว้ก่อนอะค่ะ
เหลือลิฟต์
Product เครื่องสำอาง แต่ว่ามีline product มีทั้ง skincare แล้วก็ cleansing ลดสิว มีทั้งลิปซึ่งลิปหนูก็แตกลายไปอีกลิป matte ลิป oil ลิปคอลลาเจน อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้มูเรื่องความรักอย่างเดียวอะค่ะพอเราเริ่มมีน้องๆข้างหลังทีมงานใช่ไหมเราก็ต้องเริ่มแบบทำให้ธุรกิจเราแข็งแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม องค์เทพไม่ประทานมาสักทีเหรอพี่ขวัญ
องค์เทพคัดเลือกให้อยู่ยังไม่ถึงคิวอะ
<laughs> เออหรือว่าเป็นเพราะเรา checklist ออก
หรือเพราะแบบ
เออ
เราแบบ choice
choice เราคัดออกหรือเปล่า
หรือว่าเขาเลือกเทพเลือกมาแต่ขวัญเลือกออก
เต็มหน้ากระดาษหรือเปล่า
เออ
มันเป็นอย่างนั้นมั้ยหรือว่าไง
เออหรือว่าหนูอาจจะต้องปรับที่เราต้องไม่หยิบออกเยอะเนาะ
เออ
เออ เออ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  อืม ขวัญกล้องนี้ค่ะ
กล้องนี้ครับ1 2 3โอเคครับสวยมาก